สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมากินสเต็กเนื้อย่างนะคะก็มีสเต็กสองชิ้นนะคะ แต่ว่าสิแบ่งกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ที่เป็นหู้ๆหรือว่าแม่นหยังนะแอนเอาเจาะแอนเอาจ้อเพราะว่าแอนเอาส้อมจิ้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 มนะคะแอนก็สิหมักกับน้ำมันมะกอกนะคะ นี่นะคะน้ำมันมะกอก แล้วก็พริกไทยจ้ะเกลือนะคะ แล้วก็มื้อนี้สิกินกับข้าวลุงเบนนะคะเฮ็ดง่ายๆจ้ะกินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะบ่มีหยังยากนะจ๊ะ
Very many.
You want more?
Oh, yes.
<laughs> ใส่น้ำมันมะกอกจ้าพ่อบ้านบอกว่าขอกุ้งหลายๆเนี่ยว่าซั่นใส่น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็พริกไทยจ้ะแอนเฮ็ดกินง่ายๆนะคะแอนบ่ได้ไปเรื่องมากกับการหมักนะคะ เพราะว่ามันก็มันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะเกลือนะจ๊ะจ้าก็หมักทิ้งไว้จักประมาณสิบห้านาทีนะคะ จากนี้เราก็มาหั่นผักจะสิกินกับสลัด สลัดพร้อมนะจ๊ะ เอาไว้นี่แหละจ้ะเพราะให้มันชุ่มน้ำมันนะคะอาจกินกับนะคะ บ้านอื่นเขาเจ้าก็สิบ่ใส่หลายดอกจ้ะเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเป็น เสริมให้มันดูงามนะคะเนาะของพวกแอนก็กินหลายจ้ะสลัดนะคะ สลัดธรรมดาเนี่ยค่ะแอนเอามาหั่นล้างแล้วก็ซับน้ำด้วย paper towel นะคะผักผักนี่มีมีมีผักหยังก็เอาไปจัดกินได้นะคะ ถั่วลันเตาแม่นบ่มันถั่วลันเตาบ่นี่ถั่วถั่วลันเตาหรือถั่วแขกสลัด making salad <laughs> ได้ยินบ่จ้า
Over.
<laughs> พ่อบ้านบักลาบ้ากับมายืนอยู่นำหมู่นี่ล่ะลูก นี่นะคะ ผักสลัดมีหยังก็ใส่ไปจ้ะ แครอทนี่สิเอาไว้ให้น้องโอเว่นดอกกะพริกหวานจ้ะ พริกหวานแอนบ่หลายนะคะ หั่นแตงอยากหั่นจั่งใดก็หั่นนะจ๊ะ ตามใจชอบ เอาที่สะดวกนะคะบ่แม่นปัญหานะคะสำหรับการเฮ็ด อันนี้หั่นให้น้องโอเว่นน้องโอเว่นแครอทให้น้องโอเว่นพร้อมองุ่นจ้ะองุ่นมีหมักส้มก็เอามาใส่ได้นะจ๊ะบ่ใช่ปัญหานะจ๊ะกระทะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาสเต็กมาลงเลยจ้ะเดี๋ยวกุ้งค่อยๆเอามาลงตามหลังนะคะมากลับด้านมั้งนะจ๊ะมาเป็นยังไงลายงามบ่อืมเห็นไหมจ๊ะสวยนะคะเดี๋ยวกุ้งเขาค่อยเอามาลงที่หลังนะคะเพราะว่ากุ้งสุกง่ายนะคะกินสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเอากุ้งมาลงนะแอนเพิ่ม butter ให้กุ้งนะคะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็นาสิท้ายออกนะคะว่าเป็นของไผ่นะคะแล้วก็ของน้องโอเว่นนะคะของคุณพ่อบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาได้จ้ากินเนื้อย่างสเต็กอะไรจ้าแต่ว่าเอ็นเอิญเนื้อย่างนะคะเพราะแอนมีน้ำจิ้มแจ่วนี่จ้านี่จ้านี่จ้าน้ำจิ้มแจ่วสลัดนะคะเฮ็ดง่ายๆง่ายๆค่ะแอนต้องหั่นเข่ามาใส่เห็นบักลาบ่ไม่ได้พ่อกันโดนเนาะจ้ะเนาะสำบายดีกันทุกคนเนาะแซ่บบ่ฮะบี้พ่อบ้านบอกว่าให้ลองอันชีสว่าสั่นบลูชีสพระเจ้าเฮ็ดอยู่นี่แล้วค่ะ
Try. I really do.
ลองให้ลองกันเดี๋ยวเราสิเสียใจจากชีส
Yep.
Okay, you know.
Mm-hmm. Perfect. Okay.
I cut small piece for me and I
Yeah.
give you guys big piece.
No.
You can you cut?
No, cut that in half.
You want me cut for you?
Cut that. It's too big.
No, it's not.
But you have to
Mm.
very carefully. มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน จริงๆ สเต็กนี่ไม่เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดดูหลายรอบให้เป็นเมืองน้ำจิ้มแจ่วกัน น้ำจิ้มแจ่ว
Wanna try shrimp? Or a prawn, actually.
พริกเผ็ดเผ็ดพริกอันนี้อันขัวเอา
Why not?
อืม
I'd rather not give you the prawn, but they're that good you should try one.
อืมหอมหอมหอม
Prawn, half one. One little piece. Come on, try it. What'd you think of my chair, my dressing? Mm-hmm.
ของพ่อบ้านเพิ่นใส่เป็น สลัด
Tastes like salad dressing.
Blue cheese.
ให้เขาเจ้าเมืองน้ำเนี่ยโชว์นะ
Blue cheese is what they give you at two F. That one time, that blue cheese.
I know.
โชว์
What?
โชว์สลัด look nice.
Take my food.
<laughs> พ่อบ้านเพิ่นใส่อันนี้จ้ะพ่อบ้านเพิ่นใส่นี่ blue cheese วันมันไม่คัดฟื้อ
Nope.
บักลากับพ่อบ้านไข้แน่แล้วจ้าบักลาต้องกินวิตามินเสริมแล้วก็ต้องกลับไปหาหมออีกสามเดือนอืมหลังฟุเนื้อจิ้มแจ่วจ้ะ เอา Steak.
Good take.
เดี๋ยวน้ำมันหิวน้ำ
Want some on your plate to dip? No?
Not a big fan of salad dressing.
No, I bought it actually more for a dip, not for salad dressing. But since your mom put everything on the plate, I wanted this dip.
You want water, happy?
Nope.
โตะมันหน่อยเลยบ่เดี๋ยวเอาน้ำมาตั้ง Okay, love. Hmm?
Mm-hmm.
My lovely oven. กุ้งจ้อง อะโวคาโด
Mm.
อะโวคาโดองุ่นผักสลัด แครอทหมักแตง ถั่วลันเตาพริกหวาน
Take, take that. Prawn. Mm.
อืม
Mm. Alberta, Alberta beef.
Where where steak come?
Alberta beef.
We got the best cows.
มาจากอัลเบอร์ตาอัลเบอร์ตาป่ะ
No.
สเต็กมาจากอัลเบอร์ตา
Angus beef.
พระเจ้าเลี้ยงเลี้ยงงัวพันธุ์ดี อันมีแฟนคลับอยู่แถวอัลอัลเบอร์ตาอยู่จ้ะ สเต็กส่วนมากซื้อมาจากคุณล่ะ เป็นอีกรัฐหนึ่ง Mostly they order the beef from there, from Alberta. They have farm. Oh yeah, I remember. Yeah.
Farms.
They have cow. They have farm.
Mm.
ไม่อยากว่างสอนนะจ๊ะมันหิวเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยเมื่อวานแอนบ่ได้เฮ็ดคลิปแอนนั่งเศร้าเมื่อยแอนเลิกงานมาแอนนั่งเศร้าเมื่อยว่าซั่น <laughs> แอนลอยหลับ ไปจนฮอดทุ่มหนึ่งพ่อกับลูกพากันต้มมาม่ากิน
My friend at work,
อืม
Hugh,
อืม
he drive truck.
อืม
He, his son has a pet cow.
Really?
Yep. They, they have, that's where we get our eggs from, is from Hugh.
อืม
So they, I think they do chicken, they do, they do beef, they, and to grow to eat, right?
อืม
But because this cow, like a dog,
You're not eat
nope.
same.
This cow gets so rambunctious one day and kept and hit, hit Hugh,
อืม
bonk, went to play, but he's eleven hundred pounds big,
อืม
and Hugh whack with a stick and hit him in the head, and he stopped, and then wanted to play some more, and hurt him, if right, if he's too big. So he whack right on his nose, honey, right there. And the cow whew, go all the way back up and sit underneath the tree
He mad.
with his head, no, with his head down and sulk like a boy, like baby boy.
He crying.
Yeah, not cry, but he, wait, whatever, right?
อ๋อ
You sit there, his head down, and you oh, have feelings.
อ๋อ
<laughs> So,
จะเลยกับจะเลยกับบ้า
well, yeah, but he,
Same.
he a dog, he know. We have, but anyway, so he call him, I can't remember his name, Buford or Hubert or, come, come, come.
You know. เพิ่นเว้าพื้นงัว
He like banana. So he, come get banana. Come on, come on. Huh? Huh? Run down, boom, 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 to get a banana.
อือหือ
Cow. It's like a dog. Serious.
เนื้อนุ่มๆคือ butter
Big, really big dog. You wanna see poop? <laughs>
Are you okay? Dinner tonight?
Good story
Hmm?
that you told me.
What?
Hmm? How's your steak?
Good.
Make sure you cut small piece, okay?
No, I'm not eating that whole thing.
Too big.
Why would I? Unless I was spicy.
ข้าวถุงหนึงพวกแอนแบ่งกันกินสามคน <laughs> สมัยตะกี้แอนกินผู้เดียวเลยนะถุงนั้น
Wish we didn't have guacamole.
They're very expensive right now. How come?
I know. But we'll put it in.
Two ninety nine each.
Whoa.
หน่วยหนึ่งเกือบร้อยไหมจ้าอันหมากอะโวคาโด two ninety nine
Each?
Yeah. หน่วยหนึ่งสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์สามเหรียญเกือบร้อยนะเกือบร้อยบาท แพง But I buy to make for you mother another day.
Mm.
แอนซื้อเพราะว่าแอนซื้อสองหน่วยแอนเฮ็ดสลัดให้ย่าแอนกินแอนก็เลยซื้อซื้อให้เจ้าของหน่วยซื้อให้ย่าหน่วย Not bad, we have two piece and we share each other. If too
That's all the beef you need.
no if too much we cannot eat.
Yep, we always leave this.
กินซ้ำนี่แหละจ้าถ้ากิน ถ้าพวกแอนซื้อมาหลาย พวกแอนกินบ่หมด
Not bad. Feed three people for twenty bucks.
I was
อือฮึ
Go small piece.
not sure if I'm gonna be able to eat this whole.
You ever you tell them what it is?
What?
Tenderloin. This beef is tenderloin.
อือฮึ Ten บอกอีกนะ ten
Tenderloin.
tenderloin.
We usually have, uh, what do we have?
<laughs> Tenderloin, we have this.
No, other than that, we have a rib steak, which is a ribeye rib steak.
อืม
Have more fat than this. This have no fat.
อือฮึ
Zero.
Yeah. ซื้อสองชิ้น เกือบยี่สิบเหรียญกินทั้งครอบครัวก็ถือว่าคุ้มถ้าออกไปกินข้างนอก
Hard to cook.
But if you buy like this for outside in restaurant, you pay about twenty-nine. For like this have prawn maybe thirty.
Yep.
ถ้าไปกินข้างนอกนะคะ จานจานแบบนี้นะคะ มีข้าวมีกุ้ง มีสลัด มีสเต็กนะคะ จ่ายประมาณสามสิบ plus ขึ้นนะคะสามสิบเหรียญกว่าสามสิบห้าเพราะว่าสเต็กกุ้งข้าวสลัดนะคะ อันนี้เขาเฮ็ดกินเองในครอบครัวก็
Most expensive steak to buy out in the restaurant.
อืม กะเท่าไหร่น่าสิอยู่ประมาณสามสิบกว่าเหรียญทั้งครอบครัวเฮ็ดกินเอานะ
Good.
I'm done.
Oh.
But I have half. I want I want to make my breakfast. แอนใส่เครื่องหน่วยเฮ็ดสลัด อีกอีกเครื่องหนึงแอนซื้อไว้จะเฮ็ดกินเป็นอาหารเช้า
Lots of oil. Mm.
They good. They say they good, but you cannot eat over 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 half.
Yeah.
You can eat just half, enough for body need.
You small too. You have to give the other half to me.
Hmm? What you want more?
No.
What you need more?
Is she cute?
<laughs>
Look cute. I'm a lucky guy.
อืมจะเป็นปากหวาน
She has kissy lips too. Even her, even her customer or resident say, "Oh, kissy lip." He does have kissy lip.
ถ้าเจ้าเลี้ยวเมืองกันนะถ้าเจ้าว่า ปากบ่ต้องทาลิปสติก
And I do see Bugs' mouse under here, so from his toy, it's gross.
Oh my god.
อือ ฮึ
And if you touch there,
Look, look.
in the smell hand.
Foamy. Foamy.
His mouse.
บักหลา
<clears throat> Ew. Every time I touch and smell.
Ew.
Ugh.
บักหลานั่งแหนกระดูกกระดูกปลอมจ้ะบ่ได้กินข้าวแลงนำกันดูแล้วจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดงานถ้ามีเวลาก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจังไดก็อย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อจ้าไปแล้วจ้าหมดแล้วกินหมดแล้วกินบ่ยากกินง่ายๆหมดไวๆ <laughs> เอ้าบัดดี
Buddy Cup. And please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And I ate old cheesecake. Bye-bye.
I shared the cheesecake with grand or grandma.
No.
Oh my god.
Oh, you call me grandma?
เออแอนเป็นย่าเป็นย่าไปแล้วพุ่นบ่แม่นบอกถึงแม่เพิ่น
สวัสดีครับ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  And Cheesecake Grandma, bye bye.
มันจะเป็นหัวอะไร ให้สุภูสุขคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนจ้า ไปแล้วจ้าหวัดดีค่ะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ
Buck, come here. Where you going? Come on. Come sit with mommy. Buck. Hello, my boy. My handsome boy. มันดำนะมันมีเหลียวไปเห็นเลย มันมีเหลียวเห็นตาก็เกือบไปเห็นเลยนะลูกหลานของมันมีแม่ซัวนี่นะมันผู้สาวเด็กผู้สาวนอนน้ำเนี่ยนะมีมันบ่มันมีกี่เมาหรือมันเอียงผู้สาวที่นอนบักหลา <laughs> ผ้าห่มพี่โอเว่นเฮ้ย ไปละไปหา daddy ละ